เรื่องวุ่นวุ่นของวัยรุ่นท่อซิ่งห้าวมาได้แล้วครับพี่น้อง ใช้หม้อพักสี่นิ้วอยู่ดีๆไม่ชอบครับ เสียงดังเกินไป ถอดใส่พักหกนิ้ว ร้านซิดท่อไอเสีย พิกัดร้านจังหวัดยะลาครับผม งานเชื่อมมีคุณภาพ ช่างเก็บรายละเอียดให้หมดเลยครับ ตอนนี้ช่างเก็บงานอยู่ครับ มีปัญหาเข้ามาที่ร้านได้ตลอดเลย สายจิกเสียงทุมๆ มาลองฟังเสียงกันเลยครับ